ถะสถิตในใจ ตราบนิจนิรันดร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ของวัดช่างเคี่ยน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นวัดเล็กๆเนาะวัดช่างเคี่ยนตั้งอยู่ที่ เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่บริเวณวัดเกือบจะห้าไร่ แต่มีเนื้อที่ธรณีสงฆ์ ก็คือที่ตั้งของโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนในปัจจุบัน อันนี้ก็สามไร่เศษ แรกเริ่มเดิมทีโครงการ ห้าสอที่เรียกว่าวัดประชารัฐสร้างสุขนี้ ก็ได้ รับ การประเมินจาก คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ไล่มาตามลำดับตั้งแต่ระดับตำบล อำเภอ และก็จังหวัด จนถึงเข้าสู่ระดับของภาคเจ็ดปัจจุบัน การโครงการที่ดำริเรื่องห้าสอนี้เท่าที่ทราบในเบื้องต้นก่อนที่จะได้ เข้าสู่กระบวนการห้าสอก็คือ เอจะเป็นโครงการที่ดีเพราะหนึ่งเป็นการทำวัดให้สะอาดร่มรื่นเท่าที่ทราบมาอย่างนั้น ก็เลยนำความที่ว่าวัดช่างเคี่ยนเนี่ยเป็นตัวแทนของตำบลช้างเผือกป่าตัน จะเข้าสู่การ รับประเมินของคณะสงฆ์ และวัดเราก็ยังไม่เคยได้ทำเรื่องกิจกรรมห้าสอนี้มาก่อน จึงได้นำความกราบเรียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเทพปริยัติที่ปรึกษาภาคเจ็ด อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง โดยหลวงพ่อ พระครูพิสิทธิพิพิธการอดีตเจ้าคณะตำบลช้างเผือกป่าตัน หลวงพ่อ สุจิตวรยานวัดป่าตันเป็นต้นในเขตตำบลช้างเผือกป่าตัน เพื่อขอคำ ชี้นำขอคำปรึกษา ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาเถระก็ให้ข้อคิดพิจารณา เป็นแง่ประการสำคัญว่า ให้ดูที่วัดของเรามีจุดเด่นจุดด้อยจุดดีจุดเสียอย่างไง ก็พิจารณาไปตามสมควรนั้นบางที่บางแห่ง อาจไม่ใช่วัดที่ใหญ่โต หรือวัดที่มีความสวยงามเป็นวัดท่องเที่ยว แต่สามารถทำวัดเล็กๆเหมือนวัดช่างเคี่ยน ให้เป็นวัดที่น่ารื่นรมก็ได้อย่างนี้เป็นต้นแต่เทคนิคและวิธีการ ก็พึงไปพิจารณาเองด้วยปัญญาของตัว เมื่อได้คำปรึกษาพอเป็นสเก็บแนวทางแล้วก็นำมาขบคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะทำคนเดียวคงไม่ไหว เพราะว่าดูประโยชน์แล้วเป็นประโยชน์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านโรงเรียนโดยเฉพาะวัดช่างเคี่ยนของเรานี้ แต่เราจะเริ่มอย่างไร จะทำยังไง จะอาศัยใครที่ไหนมาช่วย ก็เลยได้นำเรียนท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลช้างเผือก ไปเล่าให้กันฟังก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจ และก็ ท่านก็ยืนยันยินดีที่จะช่วยเหลือ เนาะจะเป็นรูปแบบประการใดนั้นสุดแล้วแต่ทางวัดพิจารณา และนอกจากนั้นแล้วก็อาศัยความ ร่วมไม้ร่วมมือ ซึ่งภาษาปัจจุบันท่านเรียกว่าภาคีเครือข่าย จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่อยู่ใกล้เคียง เช่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สวนสัตว์เชียงใหม่ ไปจนถึง ผู้มีความรู้เนาะอดีตสวทั้งหลายที่ปรึกษาคณะกรรมการ ไวยาวัจกร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน เมื่อมาปรึกษาหารือกันแล้วต้องมีการประชุมใหญ่สักครั้งหนึ่ง เพื่อ ตั้งตุ๊กตาตั้งแนวเขตไว้ว่าเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนั้นต้องไปดูศึกษาดูงานวัดอื่นๆที่เขาประสบผลสำเร็จในเรื่องของห้าสอ ก็ไปดูหลายๆที่เพื่อมาประยุกต์ใช้กับแนวทางของวัดช่างเคี่ยนของเรา จนกระทั่งมีการประชุมใหญ่จึงได้มติเป็นเอกฉันท์ร่วมกัน ว่าแม้แต่วัดเล็กๆวัดช่างเคี่ยนของเราเนี่ย มีระบบการจัดการที่มันดี มันก็จะสามารถที่จะเป็นวัดที่น่าชื่นชมสุนทรียภาพหรือว่าเป็นวัดที่สะอาดร่มรื่นได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดใหญ่หรือวัดเล็ก เพราะว่าสมัยหนึ่งที่คุณปุ๋มปนัดดา กองทุน คนทำดีได้เคยมาอาศัยที่วัดเราทำโรงครัวช่วย วิกฤตคราวน้ำท่วมแก่คนเชียงใหม่ ซึ่งบริวารและครัวของเขาเป็นจำนวนมาก คุณปุ๋มก็เคยพูดประโยคหนึ่งว่าโอ้วัดใหญ่วัดเล็กไม่สำคัญหลวงพ่ออยู่ที่ระบบการจัดการแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นเราก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆมันอยู่ที่ระบบการจัดการทั้งนั้น ดังนั้นวัดช่างเคี่ยนแม้จะเป็นวัดที่เล็กไม่ใช่วัดใหญ่ไม่ใช่วัด ท่องเที่ยว แต่ขอให้เป็นวัดที่สามารถจัดการให้มันเข้าระบบได้ก็จะเป็นการดี ดังนั้นจึงได้ประชุมปรึกษาหารือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งพระภิกษุสามเณรโรงเรียน ราชการต่างๆเพื่อหา ข้อสรุปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงเกิดโครงการห้าสอที่สมบูรณ์แบบขึ้น โดยการ Big Cleaning Day ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือเป็นประจำ คราวแรกก็เจ็ดวัน แล้วก็ขยับมาเดือนหนึ่ง ทุกเดือนเราจะต้องทำ Big Cleaning Day ก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ได้จากโครงการห้าสอ ที่สรุปได้คร่าวๆคือวัดสะอาดร่มรื่น เราได้สะสางอะไรต่างๆที่ค้างคา ไม่มีความจำเป็นต้องได้ใช้ก็เอาออก ซึ่งก็มีปริมาณเยอะมาก อันใดเราซ่อมแซมได้เราก็ซ่อมแซม แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด จนกระทั่งได้รับการประเมินว่าเป็นวัดที่ผ่านเกณฑ์ การประเมินโครงการห้าสอที่มีตัวชี้วัดครบถ้วนทั้งสามสิบสามประการ ทั้งนี้ทั้งนั้นจึงขออนุโมทนา ขอบคุณขอบใจ ศรัทธาญาติโยมบวรที่เรียกว่าวัดบ้านโรงเรียน เทศบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ไปจนถึงสวนสัตว์เชียงใหม่ คหบดี ญาติโยมคณะกรรมการ ศรัทธาทุกคนทุกท่านของบ้านช่างเคี่ยน ที่ผนึกกำลังกันทำให้ วัดช่างเคี่ยนของเรา เป็นวัดที่ได้รับการประเมินชนะเลิศระดับจังหวัดเชียงใหม่ และระดับภาคเจ็ดคือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนจนได้รับเกียรติประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จึงขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมขออนุโมทนา
วัดช่างเคี่ยน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ตามแบบแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาของมหาเถรสมาคมและรัฐบาล โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน นำไปสู่สังคมที่ดี วัดจึงถือเป็นสถานที่สำคัญต่อวิถีชีวิตของคนไทย การตกลงร่วมมือกันทุกภาคส่วนภายในท้องที่ ลงนามในสัญญา เพื่อจัดทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยทุกภาคส่วนเห็นตรงกันที่จะร่วมมือพัฒนาวัดและพัฒนาชุมชน โดยดำเนินตามแผนและแนวทางการปฏิบัติของโครงการ เพื่อให้ไปถึงยังจุดหมายและวัตถุประสงค์ของโครงการ ทั้งนี้วัดช่างเคี่ยนได้วางแผนและดำเนินการจัดทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขขึ้น เมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการประเมินจากท่านคณะกรรมการโครงการระดับอำเภอ และได้พัฒนาเดินตามแผนการดำเนินการเรื่อยมาอย่างสม่ำเสมอ
แนวปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่วัดช่างเคี่ยน ป้ายชื่อวัดบริเวณหน้าวัด และแผนผังวัดโดยสังเขป การจัดการจราจร ป้ายจอดรถ ที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ ห้องน้ำ ห้องสุขา การจัดการขยะ สภาพแวดล้อมทั่วไปของวัด ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย โรงครัว อาคารและเสนาสนะต่างๆภายในวัด โดยทางวัดช่างเคี่ยนได้ดำเนินการจัดทำและเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้พัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัดและชุมชน รวมทั้งให้ความรู้กับประชาชนในชุมชน ตามแนววัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบและนำแนวคิดของ ห้า สอ ซึ่งประกอบด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย ลงสู่บริบทของวัดและชุมชน ทางวัดมีการปรับปรุงพื้นที่ ทำความสะอาด ให้วัดเป็นสถานที่สงบร่มรื่น ซึ่งแม้อยู่ในเขตชุมชนเมือง ก็จะมีพื้นที่ความสงบให้กับพุทธศาสนิกชนที่มากราบพระ ศึกษาธรรมะ ได้รับทั้งความสงบและความสุขใจ โดยมีการสะสางสิ่งของหรือสินทรัพย์ของทางวัดที่ไม่ได้ใช้ ให้เกิดพื้นที่โล่งเป็นระเบียบเรียบร้อย จัดให้เป็นระเบียบ คืนพื้นที่โล่งกว้าง ในการใช้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและต่อชุมชน และยังเกิดความสะดวกในการค้นหา หยิบจับและนำไปใช้ สะดวกในเส้นทางการเดินทางในพื้นที่บริเวณวัด ซึ่งเกิดความสะอาดโดยทำเป็นกิจวัตรทุกวัน ซึ่งสามเณรจะช่วยกันทำความสะอาดทุกเช้า และสมาชิกในชุมชน ร่วมกันทำความสะอาดหลังปฏิบัติภารกิจของตน ใครว่างก็เข้ามาช่วยกันทำความสะอาด และเกิดการสร้างวินัยเพื่อนำไปใช้ในสังคมข้างนอกต่อไป อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ที่เวียนเข้ามาร่วมมือกันทำความสะอาดสร้างห้าสอให้เกิดขึ้นภายในวัดอย่างสม่ำเสมอ และเป็นการปลูกฝังให้เกิดวินัยสำหรับเด็กและเยาวชนภายในท้องที่ โดยมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ขึ้น ทั้งจากพระภิกษุสงฆ์สามเณรภายในวัด ประชาชนภายในท้องที่ เยาวชนจากโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ที่คณะครูได้พามาทำความสะอาดอยู่เสมอ สมาชิกอบต สมาชิกเทศบาล ที่เวียนเข้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้า ระบบน้ำ และความปลอดภัยส่วนอื่น ๆ ภายในวัด และตรวจสอบอาคารเสนาสนะทุกครั้ง หลังเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิดวาตภัย อุทกภัย โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สอง เพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพ พื้นที่การเรียนรู้ พื้นที่ทางจิตใจและปัญญา โดยการบูรณาการแนวคิด ห้า ส หลักสัปปายะ เจ็ด และหลักความรับผิดชอบต่อสังคมสู่ประชาชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง ทางวัดช่างเคี่ยนได้ปรับปรุงพื้นที่โดยใช้แนวคิด ห้า ส ในการพัฒนาพื้นที่วัด และได้พัฒนาเพื่อให้ทุกพื้นที่ของทางวัด หนึ่ง สงบ พื้นที่สะอาดไม่พลุกพล่านไม่จอแจ สอง การเดินทางเหมาะสม ไปมาสะดวก เนื่องจากทางวัดอยู่ในเขตชุมชน และอยู่ติดกับโรงเรียน จึงมีถนนหนทางที่สะดวก สาม ทางวัดมีป้ายแจ้งงดสิ่งเสพติดในวัด และมีการอบรมเสียงตามสายและสนทนาทุกครั้งในวันพระ เรื่องการปลูกฝังโทษของสิ่งเสพติดและงดสิ่งเสพติดทั้งหลายในวัด และมีการสนทนาธรรม เพื่อให้เกิดบทสนทนาที่เหมาะสมภายในวัด ห้า การอุปโภคบริโภคและสร้างสุขภาพภาวะที่ดีภายในวัด โดยทางวัดมีโรงฉัน โรงครัว และทำความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะต่อพระภิกษุสงฆ์ สามเณรอยู่สม่ำเสมอ ตรวจสอบดูระบบน้ำ ความสะอาดของห้องน้ำ ความสว่างของพื้นที่ ระบบไฟฟ้า โดยได้รับความร่วมมือร่วมกันดูแลรักษาจากสาธุชนผู้มาเยือนเป็นอย่างดี เช่น การแยกขยะ การทิ้งขยะที่ถูกที่ ไม่สร้างความสกปรก การจัดวางสิ่งของให้ถูกที่ทุกครั้งที่ใช้เสร็จแล้ว เพื่อความสะดวกในการเสาะหา อีกทั้งยังมีการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ สามเณร และชาวบ้านเป็นประจำ และจัดเก็บข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ และวิเคราะห์ในเดือนต่อเดือนถึงภาวะสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ สามเณร และภายในวัดยังมีพื้นที่สำหรับการปฐมพยาบาล โดยมีเตียงสำหรับการปฐมพยาบาล ชุดเครื่องมือรักษาพยาบาลเบื้องต้น และพระภิกษุที่ดูแลในส่วนนี้ กรณีเกิดเหตุด่วนสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครประจำหมู่บ้านยังได้เข้ามาอบรม ให้ความรู้ ตรวจสอบ และป้องกันโรคระบาด เช่น ไข้เลือดออก ลูกน้ำยุงลาย ทำให้พื้นที่ภายในวัดได้รับการดูแล และป้องกันจากหน่วยงานภายนอก ที่เข้ามามีส่วนร่วมการพัฒนาโครงการ
ทางวัดปรับภูมิทัศน์มีต้นไม้ร่มเงาร่มรื่น เดินง่าย ไม่ลื่น แต่ละอาคารและเสนาสนะเชื่อมต่อกันไม่วกวนไม่ซับซ้อน โดยสาธุชนดูได้จากแผนผังวัดจากประตูบริเวณด้านหน้าวัด มีพื้นที่เหมาะสมในการจอดรถ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางวัดจัดบริเวณพื้นที่สำหรับสาธุชนที่มาทำบุญปฏิบัติธรรม โดยมีพื้นที่นั่งที่เหมาะสม มีพื้นที่เดินที่เหมาะสม สะดวก ไม่อึดอัด ระหว่างการปฏิบัติธรรมและทำบุญภายในวัด หรือมาติดต่อกับทางวัด ก็มีพื้นที่โล่งกว้าง อากาศถ่ายเทสะดวก สว่าง ไม่เป็นจุดอับสายตา สาม เพื่อพัฒนาและจัดระบบฐานข้อมูลองค์ความรู้ในการพัฒนาวัดและชุมชน รวมทั้งการออกแบบพื้นที่ของวัดให้เป็นสัปปายสถาน และการพัฒนาสู่วิถีแห่งอารยสถาปัตย์ โดยทางวัดช่างเคี่ยนได้จัดระบบฐานข้อมูลสำหรับอาคารเสนาสนะภายในวัด และพุทธศิลป์ภายในวัด โดยมีการจัดเก็บและตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอ
เพื่ออนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งสิ่งปลูกสร้าง เสนาสนะ และพุทธศิลป์ภายในวัด สี่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในสังคม รวมถึงกลุ่มวิชาชีพ ตื่นตัวเรื่องการช่วยเหลือสังคม การมีจิตอาสา ความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อทำให้เกิดสังคมสุขภาวะ และความยั่งยืน ทางวัดช่างเคี่ยน มีกลุ่มเยาวชนสืบสานวัฒนธรรมล้านนา สะบัดชัยศรีคเนศวร ที่สืบสานและอนุรักษ์ศิลปะการตีกลองสะบัดชัย มีกลุ่มปฏิบัติธรรม ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม นั่งภาวนาเจริญสติ เจริญสมาธิให้เกิดปัญญา มีกลุ่มสตรีแม่บ้าน ที่อนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะการฟ้อนเล็บ อีกทั้งทางวัดยังมีกลุ่มครู อาจารย์ หลากหลายแขนง ที่เข้ามาร่วมเผยแพร่และอนุรักษ์ศิลปะของทางล้านนาให้สืบไป เช่นการตีกลองตึงโมง การฟ้อนเล็บ ที่ทางวัดได้เปิดให้ใช้พื้นที่ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเด็กนักเรียน ได้มาร่วมเรียนเสริมการเรียนรู้จากในตำราเรียน มีการอบรมธรรมะจากท่านพระครู โดยทั้งนี้ ทุกท่านล้วนมีจิตอาสาในการมอบเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังผลอื่นใดตอบแทนจากผู้ได้รับ จะเป็นผู้มอบที่ดีในอนาคต ปลูกฝังให้เป็นผู้ที่มีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคม ทางวัดยังได้เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือกับหลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามา เช่นกรณีเกิดอุทกภัย ทางวัดและมูลนิธิองค์กรทำดี โดยคุณบุ๋มปนัดดาได้เข้ามาตั้งโรงครัว ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีท่านพระครูนำพระภิกษุสามเณรภายในวัด เข้าช่วยเหลือประชาชนที่เกิดวิกฤตอุทกภัยในท้องที่ด้วย สำหรับกลุ่มผู้สูงวัย กลุ่มผู้สูงอายุ วัดช่างเคี่ยนได้ให้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ทำวัดในทุกๆวันพระ เพื่อให้เกิดภาวะสงบจากจิต ภาวะการแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนากับลูกหลานในชุมชน และการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาในท้องถิ่น
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนที่ทางวัดช่างเคี่ยนได้ดำเนินการ และยังคงทำอยู่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของโครงการ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ได้ลงนามร่วมกันไว้ และได้มีแนวทางปฏิบัติเพื่อไปยังวัตถุประสงค์ร่วมกัน และนี่คือความยั่งยืนของโครงการที่วัดช่างเคี่ยน นำมาเป็นแนวทางและประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นตัวแทนของการพัฒนาด้วยจิตอาสา น้อมนำธรรมะด้วยจิตภาวนา เสริมสร้างความเข้มแข็งและศรัทธา ด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดช่างเคี่ยน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่